สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะครับสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับจุดร้อนแรงในขณะนี้นะครับโอ้หลายจุดจริงๆในตะวันออกกลางนะครับในฉนวนกาซาในทะเลแดงนะลามมาถึงแถวปากีสถาน ในขณะที่นะครับในยุโรปเนี่ยนะก็ยังไม่นิ่งนะครับก็มีโอกาสที่จะขยายตัวบรรปลายอยู่เหมือนกันมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กันนะครับ ทหาร 90,000 นายนะครับการซ้อมรบครั้งใหญ่สุดของเนโต้นับตั้งแต่สงครามเย็นภัยคุกคามจากรัสเซียนะครับถูกอ้าง การเคลื่อนไหวทางทหารครั้งใหญ่ขณะที่ภัยคุกคามรัสเซียปรากฏลางๆ เนโต้นะครับจะจัดการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สงครามเย็นกับจุดๆทหาร 90,000 นายนะครับเครื่องบินรบนะครับไอพ่นมากกว่า 80 ลำพาหนะประจันบานต่างๆอย่างน้อย 1,100 คันและจุดๆเนโต้นะครับกำลังเริ่มนะครับการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดของพวกเขานับตั้งแต่สงครามเย็นร่วมกับทหาร 90,000 นายนะครับทหารต่างๆเหล่านั้น เนื่องจากนะครับเข้าร่วมการซ้อมรบนะการปกป้องอันแน่วแน่มั่นคง 2024 ซึ่งจะวิ่งยาวนะครับทะลุไปถึงเดือนพฤษภาคม เนโต้กล่าวว่านะครับบรรดาเรือ 50 ลำจากเรือบรรทุกเครื่องบินจนถึงเรือพิฆาตต่างๆจะมีส่วนร่วม เครื่องบินรบไอพ่นนะครับเฮลิคอปเตอร์และโดรนมากกว่า 80 ลำจะเป็นส่วนของการซ้อมรบขนาดใหญ่นั้นตามข้อมูลเนโต้ พวกเขานะครับได้เพิ่มเติมพาหนะประจันบานอย่างน้อยที่สุด 1,100 คันรวมถึงบรรดารถถังต่างๆ 133 คันก็จะมีส่วนร่วมด้วย การซ้อมรบทางทหารครั้งใหญ่ที่สุดของเนโต้ Steadfast Defender 2024 นะครับหรือแปลเป็นไทยก็คือการปกป้องอันแน่วแน่มั่นคง 2024 จะแสดงสาธิตนะครับความสามารถของเนโต้ที่จะระดมเคลื่อนพลนะครับกองกำลังต่างๆอย่างรวดเร็วจากอเมริกาเหนือและส่วนอื่นๆของเหล่าพันธมิตรที่จะเสริมสร้างการปกป้องยุโรป ผู้บัญชาการระดับสูงนะครับของเนโต้ได้กล่าวว่าการซ้อมรบนั้นอาจจะซักซ้อมการตัดสินใจของกลุ่มของบรรดาแผนภูมิภาคต่างๆของพวกเขาคริส คาโบลีนะได้ให้รายละเอียดถึงกองทัพนั้นนะครับอาจจะโต้ตอบต่อการโจมตีหนึ่งของรัสเซียอย่างไร องค์การนั้นนะครับไม่ได้อ้างถึงรัสเซียด้วยชื่อในการประกาศของพวกเขาอย่างไรก็ตามนะครับเอกสารยุทธศาสตร์ระดับสูงของพวกเขาระบุรัสเซียว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของบรรดาสมาชิกเนโต้ การซ้อมรบนะครั้งที่แล้วของขนาดที่คล้ายคลึงกันของผู้หลอมใหม่ในช่วงระหว่างสงครามเย็นในปี 1988 การซ้อมรบขนาดยักษ์นะครับมาในท่ามกลางความหวาดกลัวของความขัดแย้งโดยตรงนะครับกับรัสเซียถ้ายูเครนพ่ายแพ้สงคราม ในไม่นานมานี้นะครับ หนังสือพิมพ์ของเยอรมันที่ชื่อว่าบายได้กล่าวอ้าง เบอร์ลินนะครับกำลังเตรียมตัวสำหรับการปะทะหนึ่งระหว่างเนโต้กับรัสเซีย กระทรวงกลาโหมนะครับของเยอรมัน ได้ไม่ทั้งปฏิเสธและยืนยันรายงานนั้นนะครับโดยบาย รัสเซียนะครับอย่างไรก็ตามได้แถลงว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการความขัดแย้งนั้นที่จะขยายตัวออกไป มอสโกนะครับกล่าวอ้างว่าเนโต้กำลังทำให้ความตึงเครียดลุกเป็นไฟในยุโรป และกำลังขยายตัวบานปลายสถานการณ์นั้นนะครับ บันข่าวแปลนะครับต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ สะท้อนให้เห็นนะว่าสถานการณ์นะครับในยุโรป ในยูเครนยังไม่นิ่งนะก็คงจะเตรียมการกันนะครับนั้นเพราะฉะนั้นเนโต้ก็โชว์กำลังนะแสดงพลังของตัวเอง โดยการซ้อมรบครั้งใหญ่นะครับโหระดมทั้งนะทหาร 90,000 นายนะครับเรือบรรทุกเครื่องบินเรือพิฆาตนะครับแล้วก็พวกเครื่องบินรบไอพ่นนะเฮลิคอปเตอร์โดรน นะครับแล้วก็พวกยานพาหนะประจันบานต่างๆรถถังเนี่ยเข้าร่วมเต็มไปหมดเลยนะเพื่อแสดงพลังการซ้อมรบการเคลื่อนพลการระดมพลนะครับถ้าถูกรัสเซียโจมตีนั่นเองนะซึ่งก็ต้องติดตามสถานการณ์นะครับเพราะรัสเซียเองก็มองว่าเนโต้เป็นภัยของรัสเซียนะเนโต้ก็มองว่ารัสเซียเป็นภัยของเนโต้นะครับต่างฝ่าย ต่างก็เรียกว่าเล่นเกมสงครามกันอยู่นะเพราะนั้นต้องติดตามสถานการณ์นะครับเพราะมันยังไม่นิ่งนั่นเองเพราะว่าตัวแปรคือยูเครนนะครับถ้าพ่ายแพ้เนี่ยด่านต่อไปก็จะเป็นเนโต้เป็นไปได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ